นายกยัน สิบสาม กันยายนเคาะชื่อโฆษกรัฐบาลแบ่งงานรองนายก นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ให้ถึงการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ สิบสาม กันยายน จะมีการแบ่งงานให้รองนายกเลยหรือไม่ว่าน่าจะและกำลังทำอยู่ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งในการพิจารณากับคณะทำงาน ถามอีกว่านายกระบุจะนั่งเป็นประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ นายกจะดูแลงานด้านความมั่นคงด้วยตัวเองเลยหรือไม่ นายเศรษฐากล่าวว่าเรื่องนี้จะพูดคุยกันในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งต่อไป และยืนยันจะไปกำกับดูแลกตร.ด้วยตัวเอง นายเศรษฐากล่าวด้วยว่าวันนี้เรื่องสำคัญอีกเรื่องคือการเฟ้นหาบุคคลที่จะมารับตำแหน่งโฆษกประจำสำนักนายก ซึ่งเข้าใจว่าได้แล้ว และจะมีการพูดคุยอย่างดีจะได้ไม่ต้องมีความสับสนพูดกลับไปกลับมา ไม่เช่นนั้นจะทำให้ประชาชนและสื่อมวลชนสับสนได้ ส่วนจะเป็นใครนั้นขอเวลาอีกนิดเดียวได้ทราบ เมื่อถามว่านอกจากตำแหน่งโฆษกประจำสำนักนายกแล้ว ตำแหน่งข้าราชการการเมืองอื่นๆ จะแต่งตั้งเลยหรือไม่ในการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรก นายเศรษฐากล่าวว่าก็คงมีบางส่วนด้วย เพราะหลายหน่วยงานมีการเตรียมเรื่องไว้แล้ว และถือเป็นเรื่องเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินการยอมรับว่ามีหลายเรื่องที่สำคัญ และจะคุยกับคณะทำงานว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่นายกต้องทำ แล้วมาไล่เรียงความสำคัญแต่อยากให้ชัดเจนก่อน แล้วค่อยแถลงครั้งเดียวจะได้ไม่เกิดความสับสน